Everyone Can Do ความคิดความฝันผลักดันให้เกิดความสำเร็จนั่นเองค่ะ ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน แอนนานะคะ Miss Universe Thailand 2022 ค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้ขึ้นมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในฐานะที่เป็น Miss Universe Thailand ค่ะ หลายคนนะคะอาจจะทราบมาแล้วว่าประวัติแอนนานะคะ นางงามจากกองขยะมาจากอะไร แต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ นางงามจากกองขยะมาจากแอนนาเองนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะแอนนาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคำว่านางงามกับกองขยะสองคำนี้มัน contrast กันมากๆเลย แต่ทำไมถึงมารวมกัน และหมายความว่าแอนนา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แอนนานะคะเติบโตมาจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานเก็บขยะและกวาดขยะในสำนักงานเขตกรุงเทพค่ะ แล้วก็ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่แอนนาเนี่ยมีปัญหาบางอย่างทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยต้องแยกทางกัน ในตอนนั้นแอนนาก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบมันคืออะไร เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่การได้อยู่กับคุณพ่อ การที่คุณพ่อมอบความรักให้แอนนา ณ ตอนนั้นแอนนาคิดว่าตัวเองก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้ขาดอะไรเลย แอนนาอยู่กับคุณพ่อที่เป็นพนักงานเก็บขยะค่ะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยทำงานตั้งแต่ตี 3ถึง7โมง ช่วงเวลานั้นนะคะ เด็กธรรมดาช่วงนั้นก็อาจจะนอนหลับ แต่แอนนาต้องลุกขึ้นมาล็อกกอนนะคะ เพราะว่าอยู่กับคุณพ่อแค่2ท่าน มากไปกว่านั้นค่ะ บางวันที่ แอนนาคุณพ่อเห็นแอนนาตื่น ก็จะให้แอนนานั่งรถถังสีเขียวไปกับคุณพ่อด้วย หลายๆท่านก็คงเคยได้เห็นค่ะ หรือแม้แต่ขยะในตอนนั้น ที่เป็นของเล่น คุณพ่อแอนนาก็นำมา reuse นะคะ recycle แล้วก็นำมาให้แอนนาเล่นใหม่ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แอนนาเติบโตมาจากกองขยะ หลังจากนั้นค่ะ นอกจากกองขยะแล้วทุกคนทราบไหมคะว่าแอนนาก็เติบโตมาจากวัดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพอแอนนาอยู่กับคุณพ่อถึงป.3 เนี่ย ก็ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงนะคะ อยู่แค่ตัวคนเดียว คุณทวดแอนนาที่เป็นแม่ชีก็เลยขอคุณพ่อให้แอนนาไปอยู่วัดด้วยค่ะ แอนนาก็ใช้ชีวิตในวัดนะคะ แล้วก็คุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน มีแอนนาทวดคุณแม่นะคะ แอนนากับคุณแม่จะอยู่กุฏิตรงข้ามกับคุณทวดเลย ใช้ชีวิตในวัดค่ะ แอนนาก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่เด็กธรรมดาคนหนึ่งอยู่ดีค่ะ ยังไม่รู้สึกว่าขาดอะไร แต่พอแอนนาได้โตขึ้นลองมองย้อนกลับไป ปัจจัยสี่ที่ทุกคนได้รับ รู้ไหมคะว่าแอนนาต้องเจออะไรบ้าง บ้าน ทุกๆคนอาจจะมีกำแพง มีฝ้า มีเพดาน แต่แอนนาบ้านของแอนนาคือกล่องกระดาษลังเลยค่ะ ข่าวเพิ่งออกไปไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า บ้านของแอนนาจะลายล้อมด้วยไม้อัดค่ะ ข้างบนเป็นหลังคา แล้วดูหนาวก็หนาวมากๆค่ะทุกคนผ้าห่มผืนเดียวไม่พอนะคะ แล้วดูร้อนก็ร้อนมากๆ แอนนาไม่สามารถอยู่ได้เลยตอนกลางวันต้องออกไปนั่งใต้ต้นไทรตอนนั้นจำได้เลย หรือแม้แต่ฤดูฝนตกมาก็ตกมากๆนะคะ ยิ่งหลายๆปียิ่งโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ สภาวะ แวดล้อมก็น้ำก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ละปีนะคะ ก็มีหลายๆปีที่แอนนาก็โดนตะขาบหรือว่าโดนแมงป่องกัดเหมือนกันนะคะ ในการอยู่บ้านหลังนั้น ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ เอ๊ะ ทำไมเด็กคนนี้ถึงผ่านมาได้ แต่ตอนนั้นแอนนายอมรับว่า แอนนารู้สึกว่าชีวิตตัวเองธรรมดามากๆเลย หรือแม้แต่ข้าวค่ะ อาหารที่เป็นปัจจัยสี่ทุกคนได้กินข้าว ที่ซื้อมาบ้าง คุณพ่อคุณแม่ทำให้บ้าง แต่ข้าวของแอนนา มื้อเช้าของแอนนาคือข้าวก้นบาตรพระ เป็นข้าวที่พระบิณฑบาตมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับทุกคน แอนนาเคยสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งค่ะ เขาถามแอนนาว่ามื้อที่พิเศษที่สุดสำหรับแอนนาคืออะไร ทุกคนแอนนาคาดหวังว่าเขาอาจจะคาดหวังให้แอนนาตอบว่าอ๋อเป็นเมนูนี้เมนูนั้น แต่สำหรับแอนนาที่แอนนานึกขึ้นได้เลย มันเป็นมื้อวันเสาร์ที่แอนนาได้ทานข้าวกับคุณแม่ค่ะ เพราะคุณแม่แอนนาทำงาน3ที่ต่อวัน ตีห้าถึง3ทุ่ม มีแค่วันเสาร์ที่เขาจะนำทำงานแค่2ที่แล้วไม่เวลาทานข้าวกับแอนนา นั่นก็คือถือเป็นมื้อที่พิเศษที่สุดสำหรับแอนนาค่ะ แอนนาเติบโตมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะไม่ยุติธรรมเลย จนกระทั่งได้เข้ามาสู่ในระบบการศึกษาค่ะ แอนนาสู้มากๆ สู้ไม่ใช่แอนนาแค่สู้คนเดียว แต่แม่แอนนาค่ะ แม่แอนนาทำงานถึง3ที่เพื่อส่งแอนนาเรียนอย่างที่บอกไป แอนนาต้องสู้กับค่าชุดยูนิฟอร์ม สู้กับค่าเดินทาง สู้กับหลายๆอย่าง หรือแม้แต่ทุนการศึกษาก็เหมือนกัน แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าการสู้กับทุนการศึกษา อย่างเช่นการที่แอนนาได้กู้กองทุนกองทุนหนึ่งมันต้องทำสมุดบันทึกความดีใช่ไหมคะแอนนาก็ทำการบริจาคเลือดเลยค่ะ ตอนนั้นเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาบริจาคเลือดด้วย แต่ทุกคนรู้ไหมคะพอแอนนาบริจาคเลือดครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันกลายเป็นจิตสำนึกที่แอนนารู้สึกว่าเราก็ทำสิ่งนี้เพื่อสังคมได้เหมือนกัน ก็ครั้งนั้นก็ครั้งต่อๆมาแอนนาก็บริจาคเลือดเอาเลือดแลกทุนการศึกษา แล้วก็เลือดแลกความดีเหมือนกันนะคะ มันเป็นการต่อชีวิตคนหนึ่งแล้วก็ได้ทุนการศึกษาเรียนต่อด้วย แอนนาเติบโตมาเรื่อยๆค่ะ กับคุณทวดแล้วก็คุณแม่จนเรียนจบมหาวิทยาลัย และวันนี้ค่ะ วันที่แอนนาได้เป็น Miss Universe Thailand ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าแอนนาไม่ตั้งเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษา ไม่ตั้งเป้าหมายว่าอยากที่จะมีบ้านที่ไม่ใช่กล่องกระดาษ ไม่ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีปัจจัยสี่เหมือนคนอื่นเขา แอนนาก็คงไม่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในคำตอบเรื่องของดอกบัวบนเวที Miss Universe Thailand และเป็นหนึ่งในคำตอบ 3 คนสุดท้าย ที่แอนนาบอกกับทุกคนค่ะ ว่าถ้าแอนนาทำได้ทุกคนก็ทำได้ เพราะฉะนั้นค่ะ แอนนาอยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ การที่แอนนาเล่าเรื่องของตัวเองให้กับทุกๆคนฟัง ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ทุกคนไปเปรียบเทียบว่าแอนนาโชคร้ายกว่า คุณโชคร้ายกว่า หรือแอนนาโชคดีกว่า หรือคนโชคดีกว่า แอนนาแค่อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของแอนนา เพราะแอนนาอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ค่ะ เราเลือกเกิดไม่ได้ เราไม่สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะอยู่ในบ้านหลังไหน เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไหน ในฐานะแบบไหน แต่ที่เราสามารถเลือกได้คืออนาคตของเราเอง และแอนนาก็เลือกว่าแอนนาอยากจะเป็น Miss Universe Thailand วันนี้แอนนาทำได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในความฝันที่แอนนาทำสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีความฝันหนึ่งก็คือในการคว้ามง3แต่ว่าในความฝันนี้แอนนาได้เรียนรู้ค่ะว่าแอนนาสามารถสร้างสิ่งต่างๆให้กับสังคมได้เหมือนกัน นั่นก็คือการมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ รวมถึงการช่วยเหลือหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาประเทศของเราให้ดีมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ แอนนา แล้วก็ TPN ร่วมกันรณรงค์อย่างเต็มที่ แล้วก็อยากจะให้ประเทศของเราพัฒนาขึ้น ให้กลายเป็นประเทศที่หลายๆคนทั่วโลกได้รู้ว่าประเทศไทยมีดีนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แอนนาก็คลุกคลีกับขยะมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ถ้าสมมติพวกเราทำได้นะคะ ในการคัดแยกขยะก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ถ้าเราทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มันอาจจะสร้างผลที่มหาศาล สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศเรามากมาย อย่างวันที่ 4 นี้แอนนานะคะ ก็มีโอกาสได้เข้าร่วมกับอาจารย์ชัชชาตินะคะ เป็นโครงการแยกขยะนะคะ ไม่เทรวม ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนกันนะคะ แอนนาเชื่อว่าหลายๆ องค์กรก็เริ่มที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ อย่างเช่นเซ็นทรัลนะคะ แอนนาก็ได้ข่าวมาว่ามีการคัดแยกขยะพลาสติกแล้วด้วย เรานะคะก็เริ่มต้นด้วยมือของเรานะคะ แอนนาเชื่อว่าพวกเราสามารถทำได้ค่ะ ท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่า ทุกคน สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ อยากเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน แล้วก็เป็นหนึ่งในกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปค่ะ เรื่องราวของแอนนานะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้ราบรื่นเลย แอนนาล้ม แต่แอนนาลุกขึ้นได้ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ การกลัวเราไม่ควรที่จะกลัวที่จะล้มเหลวนะคะ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยค่ะ เราควรกลัวการที่เราไม่กล้าทำอะไรมากกว่า อันนั้นน่ากลัวกว่าความล้มเหลวอีกค่ะทุกคน ชีวิตของเราดีขึ้นได้ เริ่มต้นจากมือเรา แอนนาทำได้ ทุกคนก็ทำได้ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแอนนาเสืองามเอี่ยมด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับมุมมองที่งดงามนะคะจากน้องแอนนาด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราให้น้องแอนนาได้พักผ่อนที่ด้านล่างกันก่อนเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับมุมมองที่งดงามและดิฉันเชื่อค่ะว่านอกจากแง่คิดและมุมมองดีๆแบบนี้แล้ว